เคล็ดลับทำสาคูเปียกถั่วดำกะทิเนียนสีสวยเริ่มทำกันเลย ขั้นตอนแรกให้เตรียมภาชนะใส่เม็ดสาคูล้างฝุ่นแป้งออกด้วยน้ำสะอาดหนึ่งรอบ จากนั้นใส่เม็ดสาคูลงไปต้มในน้ำเดือด ระหว่างนี้ให้คนไปเรื่อยๆด้วยนะรอจนสาคูใสเป็นตากบแบบนี้ ปิดแก๊สได้เลยล้างสาคูต้มด้วยน้ำเปล่า หนึ่งถึงสอง รอบเพื่อให้เม็ดสาคูเย็นลง จากนั้นนำไปแช่ในน้ำเย็น สาม นาที ให้สาคูไม่สุกต่อ เสร็จแล้วก็พักจนสะเด็ดน้ำ ตั้งหม้อต้มหัวกะทิและน้ำตาลมะพร้าว คนน้ำตาลให้ละลาย และกะทิแตกมัน ค่อยเติมกะทิที่เหลือลงไป ต้มต่อจนเดือด ใส่เกลือลงไปเล็กน้อย แล้วปิดแก๊ส ใส่สาคูและถั่วดำลงไปผสมในหม้อ หรือตักแยกก็ได้ ทำตามสูตรนี้รับรองอร่อยจนติดใจแน่นอน